วันนี้ลมแรงมากค่ะทุกคน เย้ ว้าว มีน้ำขึ้นด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะคะทุกคน ทาง ลงบนที่สำคัญ ทุกคนดูความลมแรงมาก ไปที่ตัวนกกระยาง นกกระยาง นกกระยางยักษ์ นกกระยางยักษ์ แต่ว่าคนอยู่ไกลๆคือจิ๋วมาก โว้ ซัด ซัดทางเหนือ โอ้ เราไป ไปอยู่แม่นะคะ ชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบแล้วก็ มาเที่ยวนี้ ลานนกกระยาง ลานนกกระยาง เดี๋ยวเราไปที่บันไดแล้วดีกว่า จะได้เห็นน้ำชัดเจนขึ้นนะคะ โอ้ย แดดขึ้นแล้ว เราเจ็บขาไปแล้วก็ ขาตึงโดนลูกนั่ง โอ้ย สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณ โอ้ ว้าว ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อีกไม่กี่ขั้นก็จะโดน คลื่นซัดไปละ ว้าว เรา ก็เริ่มไปแล้ว ว่ากี่เลยนะคะ แต่ไม่เห็น กลัว กลัว กลัวคลื่นอาจจะใหญ่ แช่ โอ้ ดูสิว่ามันจะขึ้นมาไหม ว้าว ว้าว ขึ้นมา อุ้ยโดนแล้วนะ ลงมาแล้วขั้นหนึ่งอะ อยู่ตรงนี้เลย อุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสามคนนะคะ วันนี้มาชมค่ะ นี่ สวัสดีสามคนนะคะ วันนี้เรามาเล่น วันนี้เรามาเที่ยวนะคะทุกคน ลมแรงมากเลย น้ำก็ซัดเต็มเลย สวัสดีสามคนนะจ๊ะนะจ๊ะ ว้ายว้ายว้ายขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วหนีแล้ว หนีแล้วใหญ่มากคลื่นใหญ่มากหนีแล้วค่ะ คลื่นใหญ่โอ้ มาก ไม่ไม่อุ้ยสวัสดีทุกคนค่ะ คลื่นสูงมากอะ โอเค คลื่นไม่สงบเลยสวัสดี5คนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะทุกคนมารายงาน เรามาดู ลมวันนี้นะคะทุกคน อาจจะได้ยินเสียงลมหน่อยนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนเพราะว่า คลื่นมันเยอะนะคะแล้วก็แบบ ทั้งเสียงคลื่นแล้วก็เสียงลมนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนฟังเสียงธรรมชาตินะคะ นี่ไง ลงไปอีกขั้นหนึ่งก็เท้าจมแล้วนะ ว้ายมาแล้ว โอ้ย <laughs> ว้าว ว้าย โดนแล้วโดนแล้วไม่เอาแล้วค่ะ ว้ายเปียกแล้วรองเท้าเปียกแล้ว อีกนิดกางเกงก็จะเปียกแล้ว ทุกคนดูค่ะสวัสดี4คนนะคะ อยากให้ดูหน้าตอนนี้ ทุกคนดูความลม ดูความลมนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเราก็จะกลับ จะไลฟ์กันแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย แรงมาก เดี๋ยวเราไปดู กันโอ้โห ดูค่ะทุกคน ลมแรงมาก ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะมาฟังเสียงธรรมชาติด้วยกันนะคะ ฟังเสีย ธรรมชาติมาก เสียงซูซ่าซูซ่าเลยเสียงคลื่น สวัสดีห้าคนค่ะ สวัสดีห้าคนนะคะ ฝากเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยทุกคน เดี๋ยวไปหาแม่แล้วกัน เลยมาเนาะ อยากจะไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่
ลมแรงลูก ไม่ได้ยินเสียงหรอก
คนเยอะ
ดังโครกโครกโครกหมดเลยลมมันแรงลมมันเข้ามาอีก ไม่เชื่อลูกลองถ่ายคลิปดูสิถ่ายคลิปแล้วเปิดดูดิโอ้โหโครก
แต่ว่าคนมาดูเยอะนะ
ฮะ
คนมาดูหกคนแล้ว
แล้วแต่ ก็ไม่เป็นไรบอกว่าลมแรงนะ
น้องของ